ยิงแล้วผมล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไปดูคลิปมาพี่เนี่ย
ความจริง ชอบนะที่พี่บอกกันนั้นแหละเราก็บอกกันว่ามันรู้สึกว่าคือเราเขาเรียกว่าเราแค่มองว่า เราเขาเรียกว่าเราเขาเรียกว่าอะไร ไม่ถูกอ่ะ คือเขาจะว่าน้องคนมันเยอะไง
แม่ดูเขาดิ
คือคนเยอะถูกป่ะแล้วคนดูไลฟ์แบบเป็นหมื่นเงี้ย
ใช่
เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเรากดดันตัวเองเรากลัวว่าตัวเองอ่ะจะออกมาไม่ดีสำหรับตัวพี่เองอะนะ
ครับ
พี่ก็ไปกอดกันนัดกอดกันโน้ไอ้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่คือพอหลังจาก
กอดน้ำเนื้อกอดน้ำใหม่แบบว่าน้ำใหม่ผมเก่งมากเลยอะไรเงี้ยผมเก่งมากเลยเพราะว่าคนมันเยอะมากใช่ปะล่ะ
ครับ
แล้วพอแต่พอเล่นปั๊บรู้สึกว่าพอมันทุกอย่างมันโอเคแล้วแล้วพอเล่นกับน้องโดนมันสนุกอะมันสนุกเอาจริงเลยนะ
อืม
มันสนุก มันมีความสุข
แล้วพอหลังจากที่เขาเล่นฉากแรกเข้ามาแล้วผมยังไม่ได้ออกใช่ไหมผมก็แต่งตัวแล้วเขาเดินเข้ามาหาผมเหมือนเขาได้เล่นไปแล้วไงพี่ก้าวน่าจะเข้าเปลี่ยนชุดเขาเดินเข้ามาผมอุ้ยมันจริงๆเลย
พี่ก๊อปปี้กิริยาอาการมา
ใช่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 แล้วก็จะไปหาแนทตลอดกันที่พี่ไปบอกอะเราไม่เคยทำงานร่วมกันแล้วก็มองว่าน้องมันก็เก่งแล้วพอทำงานไอ้คนนี้มันของจริงนี่ว่ะ
เออเดิม
ของแก้วมันเก่งมันคิดเองทำเองอะได้ป่ะ
ไม่ใช่ สำหรับหนูหนูบอกกับพี่แจ๊คว่าที่หนูบอกอะ แนทอะเอาตรงอะแนทมันเหมือนคนดีดอะ
แล้ว
คือแบบทำอะไรอะเยอะไปหมดอะ
พอซ้อม พอวันที่เราซ้อมใช่วันที่30อะแล้วพี่ก็ไป
ครับ
กันหนูฮะ อะไรเงี้ยแล้วบอกว่า โหเชื่อแบบว่าหนูแม่งพี่แทบตายเลยเนี่ยคือแบบเหนื่อยมากเลยแต่นัดแม่งเอากำลังมาจากไหนว่ามันไม่เหนื่อยเลยมันไม่มีหอบให้เราเห็นเลยอ่ะมันไม่มีหอบให้เราเห็นเลยแล้วมันก็มันออกกำลังกายไหม
อืม
ไอ้หนูบอกว่าเปล่าเขาก็ไม่ได้ออกนะพี่อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยมันแข็งแรงมากอะมันแข็งแรงแบบแข็งแรงเกินอ่ะ
อืม อืม
คือไม่เห็นนะมันหอบเลยถูกปะล่ะ
ใช่พี่คือเหมือนอย่างที่พี่แจ๊คก็รู้ว่าผมกับพี่ก้าวผมเป็นคนชอบเล่นลิเกมากแล้วผมชอบโคตรชอบเลยและยิ่งผมแบบภาพในหัวผมเมื่อก่อนผมอยากจะเล่นแบบเนี้ยแล้วพอผมได้ทำคือมันลืมเหนื่อยไปเลยอะ
อืม
ลืมเหนื่อยไปเลยพี่แจ๊คลอง
เข้าใจได้
พี่แจ๊คลองทำให้พี่ก้าวดูหน่อยที่พี่เดินเข้าไปหาผมแล้วพี่บอกหุ้ยมันมากอะไรเงี้ยพี่ทำพี่ก้าวดู ทำให้พี่ก้าวดูหน่อยดิเดินมาหาผมอะเปิดประตูป๊อก
โอ้ยมันเหลือเกินมันเหลือเกิน เพราะมันผ่อนคลายแล้วไงเราออกไปแล้วไงแล้วเราก็ เตรียมตัวออกจากต่อไปแล้วประมาณนั้นอ่ะ
จริงๆพี่แจ๊คก็เวอร์ไปถ้าเป็นเมื่อก่อนเหมือนพี่แบบที่พี่แบบคณะแบบใหม่ๆอ่ะเขาก็ตื่นเต้นแต่เดี๋ยวนี้เขาแบบเขาเวอร์ไปอ่ะมันไม่ขนาด
ไม่ใช่มันตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าเราพูดจริงๆเพราะว่าเอาตรงๆเลยคนเยอะไงถูกปะ
มันเวอร์
ครับ
คือคนดูตรงนั้นแล้วก็พันคนแล้วแล้วคนดูไลฟ์สดเป็นหมื่นมันธรรมชาติอยู่แล้วถูกปะคือ
อืม
ครับ
เราตื่นเต้นกับตัวเราว่าเราอยากให้มันออกมาให้ดี
ให้ดีอืม
ตัวเราสองเราทำงานให้น้องมันก็ให้ภาพรวมให้มันดีไงถูกปะสำหรับที่แบบว่าน้องให้เกียรติเราไปไงมันก็ต้องออกมาให้ดีนั่นแหละคือการตื่นเต้นของเรา
อืม อืมเนี่ยเดี๋ยวผมลองถามมาให้ดู
แต่พอเราเล่นกับน้องๆก็รู้สึกว่ามันก็
ผมจะถามว่า
ผ่อนคลายมีความสุข
ตอนเนี้ย ของผมอะมีอยู่อ่ะทุกคน2,900คนเนี่ย อยากให้นำชัยดวงเก้ามาอีกไหมใน EP 2ไหนช่วยพิมพ์มา
พี่แจ๊ค พี่แจ๊ค
นี่อยากใครอยากอ่ะอุ้ยอยากให้โอ้โหโอ้โห
พี่แจ๊ค
ไม่เชื่อให้คนเข้าไปดูอยาก
แล้วเนี่ยรู้เลยว่าแบบว่าบางทีแนทกับพี่แจ๊คอะคุยกันอยู่แล้วแต่แบบอันเนี้ยรู้แล้วพี่แบบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ใช่ คือไม่ใช่คือบางคือการทำงานคือคนอะบางทีอาจจะไม่รู้ไงว่าคือส่วนตัวก็จึงบอกว่าเราสนิทเราคุยกันทุกเรื่องถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วแนทรู้ใช่ไหมเหมือนแบบเอาตรงๆเหมือนพี่แจ๊คอะถ้าเรื่องงานเขาก็แบบเกรงใจพี่ไง
เราก็คุยแบบสนิทหมด
ใช่ผมจะพิมพ์ลง
ใช่ไหมล่ะแล้วพี่ก็เกรงใจแบบคนอื่นอีกอะไรเงี้ยพี่ก็เข้าใจรู้แหละ
คือมันโอ้โหมันสนิทกันสุดสุดๆอยู่แล้วไงแล้วมันก็แล้วมัน
แต่
ด้วยมือ
เป็นการครั้งแรกถูกป่ะที่เราแบบเราทำงานด้วยกันไงถูกไหม
อืม บอกว่าอยากดูค่ะอยากให้มาหอบอีก
อยากให้มาบอก
นี่เหมือนเป็นพี่แล้วล่ะไปน้องพี่ไปน้องพี่
แจ๊คแกแบบไข่ขำจิ๊บเป่งเลย
อยากได้มาหอบอีก
คือเอาจริงมันเชื่อว่าพี่ก้าวเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่ผมอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะได้เจอกันแต่แค่ว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นในมุมขนาดนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ชัดขนาดนี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมแล้วก็พี่แจ็คแล้วก็พี่ก้าวได้เล่นรวมกันแบบเต็ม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 กันแบบเนี้ย
แนทพี่ถามหน่อย ในตัวเองรู้สึกยังไงแบบเนี้ย
ผมรู้สึกว่าถามว่าผมถ้าผมภูมิใจตัวเองมันก็ได้นะพี่แต่ผมแค่ผมภูมิใจตัวเองนะเพราะผมได้ทำอะไรหลายอย่างแล้วก็ผมก็ไม่กล้าไปถามว่าเฮ้ยพี่วันนี้ผมทำดียังวันนี้ผมทำผมจะรู้สึกภูมิใจต่อเมื่อคนมาบอกผมว่าเฮ้ยไม่ดีวันนี้พี่ก้าวบอกพี่แจ็คบอกไง
แนทพี่แนทต้องภูมิใจจริงเนี่ยแนทภูมิใจได้เลยอะไรเงี้ยจริง
สำหรับพี่พี่รู้มาอยู่แล้วว่าในกลุ่มเราถูกป่ะที่เราบอกว่ามันขยันแล้วก็ตั้งใจอะไรเงี้ยตลอดแต่เราเห็นแบบว่าเราเห็นแค่ในมุมมองแต่เราไม่ได้ไปทำงานด้วยกันไง
ใช่ครับ
เราไปซ้อมว่ามันยาวว่ะ
ไม่พูดแล้วดิ
คือแค่ความปาดเปรียวแบบมันไม่หอบมันไม่เหนื่อยมันไข่วะเนี่ยอะไรประมาณนี้ไม่เหนื่อยเลยเข้าใจป่ะใช่ได้แล้ว
พี่ก็ตลกถามว่าพี่แบบดูเหมือนแบบว่าคุยเล่นดูเหมือนไม่ตื่นเต้นเหมือนไม่อะไรแต่จริงๆเป็นทุกอย่างแล้วก็พอไปแล้วก็ไปพูดกับนุ่นแล้วก็เอามือไปกระซิบแต่มันเป็นคำที่พูดไม่ได้ แต่มันเป็นคำที่พูดไม่ได้แล้วนุ่นก็ขำ
แล้ววันแรกที่พี่ไปซ้อมที่ไหนซื้ออะไรนะพี่กินอะไรนะโกโก้อะไรนะ
สตาร์บัค
แต่ว่าพี่กินไปประมาณนิดหนึ่งพี่กินไม่ลงเพราะว่าพี่รู้สึกว่าคือเรามีความตื่นเต้นแล้วกดดันแล้วข้าวพี่กินไปสองสามข้าวที่กินนี่พี่อะไรพี่ก็ได้ไปทำ
อืม
เดี๋ยวเรา
เขาบอกว่าอะไรรวมคณะเลย
กลับไปนอนใช่ไหมที่พักแล้วพี่ก็ไปซ้อมรำที่นอนโมงนะแล้วตื่นมา9 โมงแล้วตาพี่แดงกำเลยแล้วก็จะแต่งหน้าแล้วอย่างที่บอกไปก่อนนะก่อนนู่น
ใช่อร่อยจริง
น้ำไหลนั่นคือแบบว่าเหมือนแบบเราเก่งเราบอกว่าเก่งกว่าผมมากเลยประมาณนั้นนะ
มันเป็นจริงอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยทุกคนที่ดูอยู่ทางพี่ก้าวทางแจ็คก็เป็นอย่างนี้เราสามคนเนี่ยสนิทกันมากนะทุกคนผมกับพี่แจ็คเนี่ยคือผมมาอยู่กับพี่แจ็คมาตั้งแต่ผมไม่ได้เกมไม่เป็นอ่ะแล้วผมก็เชื่อว่าที่เป็นของพี่แจ็คว่าพี่แจ็คเขาเป็นคณะแรกเลยที่เขามาผมเป็นพระเอกแล้วเขาบอกว่าเป็นเลยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนแล้วเขาเป็นคนแบบพี่ก้าวมารู้อยู่เขาแต่งตัวช้าพี่ก้าว
ไม่แรงมาก ชอบบูลจี้มาแล้วจริง
ตอนที่อยู่กับพี่ก้าวเนี่ยถือว่าแต่งตัวไวขึ้นเยอะนะตอนที่เป็นคณะเขาเองเนี่ยเขาจะแต่งหน้าตอนที่ลิเกออกแขกอะ
ช้ากว่านั้นอีกเหรอ
มากแล้วเขาบอกไปพูดเลิกแล้วผมบอกพี่เป็นตอนไหนเดี๋ยวพี่เป็นเองแหละ
ใช่ใช่
เนี่ยเขาเลยบอกว่าแต่เขามาตลอดก็คือว่ายังไงก็ตามผมบอกว่าสักวัน นึงนะผมเอาพี่มาเล่นกับผมไม่ได้แล้วผมก็ทำได้จริงแล้วต้องทำต้องมา
พูดที่น่าจะประมาณตอนนั้นที่ประมาณ21 22ประมาณ37 ปีนะ
7 ปี 7 ปีรวมไหมรวมขนาดไหนนะ
ไหนตั้งชื่อไปขนาดนี้ตั้งชื่อดิตั้งชื่อ
โอ้แต่ต้องมาสักหกชื่อ แล้วจะเอาใครก่อนก็ไม่รู้เนี่ย น้องแจ็ค acting ดีมากค่ะหอบหอบเลยหอบเลย
พี่ชมได้ไหม
เพราะว่าการทำงานเรารู้ว่าเราคือเราไม่อยากไปแบบไปซีเรียสที่จะบอกนะว่าวันที่15ปั๊บทุกอย่างต้องให้ดีหมดนะ
ฝากน้องนกเก้ารักน้องนุ่นด้วยนะคะรักรักอยู่แล้วโหนุ่นนี่คือทุกคนต้องรักอยู่แล้วเขาน่ารักอยู่แล้ว
ใช่คือที่มาวันนั้นนะคือเหมือนแบบมาพี่น้องมาร่วมทำงานเยอะคนเหมือน feel วันนั้นที่ทุกคนเห็นในตอนสมัยการตอนซ้อมอะคือ feel พี่น้องจริงอะ
ใช่
แล้วฉากสุดท้ายคือพอเราไม่มีการซ้อมนะคือโดนสดทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
แต่ได้นึกออกว่าบางทีพี่เล่นแล้วพี่บอกว่า